ปทุมธานี จัดกิจกรรม Chinese New Year and Student Innovative Challenge 2024 เมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2567 เมื่อเวลา 08.30 น. ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี โดยคณะครุศาสตร์ ได้จัดกิจกรรม Chinese New Year and Student Innovative Challenge ขึ้น โดยได้รับเกียรติ จาก ศาสตราจารย์ดร.สมบัติ คชสิทธิ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ ให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดงาน โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์จิตเจริญ สอนขวัญ คณบดีคณะครุศาสตร์ คณะอาจารย์และนักศึกษา สาขาวิชาจีน คณะครุศาสตร์ ให้การต้อนรับ สำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดงาน Chinese New Year and Student Innovative Challenge ก็เพื่อ ให้ทางหลักสูตรสาขาวิชาภาษาจีน ได้เล็งเห็นความสำคัญ ของการเรียนรู้ ภาษาจีนควบคู่ไปกับการเรียนรู้อนุรักษ์ไว้ซึ่งศิลปวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของชาวไทยเชื้อสายจีนและชาวไทย จึงได้จัดกิจกรรมวันตรุษจีนขึ้น ภายใต้ชื่อ Chinese New Year and Student Innovative Challenge 2024 ทั้งนี้ เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนนักศึกษา หรือผู้สนใจได้แสดงออก ถึงความรู้ความสามารถด้านภาษาและศิลปะวัฒนธรรมประเพณีจีน รวมถึงได้ฝึกฝน และเพิ่มพูนความรู้ด้านภาษาและวัฒนธรรมจีน จึงได้จัดกิจกรรมการประกวด ความรู้ทักษะ ด้านภาษาและวัฒนธรรมภาษาจีนขึ้น โดยรายละเอียดดังนี้ 1. กิจกรรมการประกวดร้องเพลงจีนประเภทเดี่ยว จำนวน 4 รางวัล ดังนี้ รางวัลที่ 1 เงินรางวัล 1,200 บาท รางวัลที่ 2 เงินรางวัล 1,000 บาท รางวัลที่ 3 เงินรางวัล 800 บาท รางวัลชมเชย เงินรางวัล 500 บาท สำหรับกิจกรรม ประเภทเดี่ยว จำนวน 4 รางวัล ดังนี้ รางวัลที่ 1 เงินรางวัล 1,200 บาท รางวัลที่ 2 เงินรางวัล 1,000 บาท รางวัลที่ 3 เงินรางวัล 800 บาท และรางวัลชมเชยอีก 500 บาท 3. กิจกรรมการประกวดละคร นินทาจีน ประเภททีม จำนวน 4 รางวัล ดังนี้ รางวัลที่ 1 เงินรางวัล 1,800 บาท รางวัลที่ 2 เงินรางวัล 1,500 บาท รางวัลที่ 3 เงินรางวัล 1,000 บาท รางวัลชมเชย เงินรางวัล 800 บาท 4. กิจกรรมการแสดงเต้น เพลงจีน ประเภททีมจำนวน 4 รางวัล ดังนี้ รางวัลที่ 1 เงินรางวัล 1,800 บาท รางวัลที่ 2 เงินรางวัล 1,500 บาท รางวัลที่ 3 เงินรางวัล 1,000 บาท และรางวัลชมเชยเงินรางวัล 800 บาท
ค่ะที่นั้นรองศาสตราจารย์ดร.สมบัติ คชสิทธิ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ กิจกรรมวันตรุษจีนของนักศึกษาคบจีนของมหาวิทยาลัย จริงๆแล้วอยากกราบเรียนว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยเปิดสอนคบภาษาจีน เพราะเราเห็นความสำคัญของภาษาจีน ที่ทุกวันนับจะมีบทบาทมากยิ่งขึ้น และทางโรงเรียนต่างๆเนี่ยก็เปิดสอนนักเรียนนะคะเราก็เปิดมาเป็นรุ่นที่ 9 แล้วนะคะนักศึกษานอกจากจะเรียนการเรียนการสอนในห้องเรียนแล้ว ทางคณะทางหลักสูตรเนี่ยก็ยังจัดกิจกรรมต่างๆเสริมให้นักเรียนอย่างเช่นกิจกรรมในวันนี้ แล้วนักเรียนก็ มีโอกาสได้ไปเรียนภาษาจีนศิลปะวัฒนธรรมจีนที่ประเทศจีนด้วยนะคะเรามั่นใจว่านักศึกษาที่จบจากคณะครุศาสตร์จบจากหลักสูตรคบภาษาจีนเนี่ยก็สามารถที่จะ ทำการสอนภาษาจีนให้กับนักเรียนในโรงเรียนได้เป็นอย่างดีนะคะซึ่งทางหลักสูตรอาจจะเพิ่มเติมข้อมูลอะไรอีกก็ได้คณะเชิญค่ะ
ผู้ที่สนใจที่จะเรียนหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาภาษาจีนนะครับก็สามารถติดต่อมาที่ฝ่ายวิชาการของคณะครุศาสตร์ได้นะครับหรือจะสมัครได้โดยตรงที่ สำนักวิชาการและงานทะเบียนได้เลยนะครับที่เว็บไซต์ www.ent.vru.ac.th นะครับซึ่งก็ได้นักศึกษาจะอยู่ที่ไหนก็สามารถที่จะสมัครเข้ามาเรียนกับเราได้ทางระบบออนไลน์ครับ
จากทางมหาวิทยาลัยเนี่ย จะเปิดระดับปริญญาตรีคบภาษาจีนแล้วทางคณะครุศาสตร์ทางวิทยาลัยนวัตกรรมการจัดการ นะคะทางบัณฑิตวิทยาลัยก็ยังเปิดสอนหลักสูตรปริญญาโทปริญญาเอกสาขาหลักสูตรการสอนให้กับนักศึกษาจีนแล้วก็สอนเป็นภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็ทางด้านวิทยาลัยนวัตกรรมการจัดการก็เปิดสอนทางด้านบริหารธุรกิจ แล้วก็มีปริญญาตรี Aviation Management ก็ได้เรียนภาษาจีนด้วยทางหลักสูตรบัณฑิตศึกษา ที่เปิดสอนให้กับนักศึกษาจีนนะคะซึ่งเป็นครูอาจารย์จากมหาวิทยาลัยโจโคมหาวิทยาลัยซีอานมหาวิทยาลัยฉงชิ่งและอื่นๆนะคะทางคณบดีบัณฑิตวิทยาลัยก็สามารถที่จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ
ค่ะก็ถ้าสนใจนะคะ สามารถมาติดต่อได้ที่บัณฑิตวิทยาลัยนะคะ มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์นะคะ เราก็จะมีเพจนะคะ เว็บเพจเป็น The Graduate School นะคะ แล้วก็มี Facebook ก็คือ GRADVRU ค่ะ สามารถมาสมัครได้ค่ะ
ต้องบอกว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยก็สนับสนุนหลักสูตรที่เราเปิดสอนนักศึกษาคนไทย แล้วก็เปิดสอนภาษาจีน ตอนนี้เองเนี่ยก็มีนักศึกษาจีนจากมหาวิทยาลัยหงเหอ มาเรียนคอบอภาษาไทยเรา1ปี เรียนภาษาไทยที่มหาวิทยาลัยหงเหอ3ปีนะคะกำลังมาเรียนแล้วก็ร่วมงานในครั้งนี้ด้วย นะคะ ก็มหาวิทยาลัยเห็นความสำคัญของภาษาจีนแล้วก็ให้ความสำคัญ แล้วก็มีความมุ่งมั่นที่จะผลิตบัณฑิตให้มีคุณภาพนะคะด้านภาษาจีนแล้วก็สามารถรับใช้สังคมประเทศชาติได้ ก็ในโอกาสตรุษจีนที่จะมาถึงนะคะ Happy Chinese New Year Day สุนเฉียควายเลอร์ ค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข นะคะ ตลอดปีมังกรและตลอดไปค่ะ
News24 สารัตแก้วตาภาพข่าวรายงานจากจังหวัดปทุมธานี